สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการซ่อนจำนวนผู้ติดตามในช่อง YouTube นะครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่ต้องการให้คนอื่นมองเข้ามาแล้วเห็นว่าช่องเราเนี่ยมีผู้ติดตามมากน้อยเท่าไหร่ยังไงเนี่ยมันมีฟีเจอร์ปิดเอาไว้อยู่นะครับจริงๆจะปิดก็ได้จะเปิดก็ได้นะครับเมื่อพร้อม มันเป็นรสนิยมส่วนตัวไม่มีถูกไม่มีผิดบางคนอาจจะทำช่อง YouTube มายังไม่นานอย่างผมเนี่ยสร้างช่องนี้มายังไม่กี่วันเองนะครับผมก็อาจจะอายๆเขินๆอยู่เพราะว่าผู้ติดตามยังน้อยนะฮะก็เลยตั้งใจว่าจะซ่อนเอาไว้ดีกว่าเดี๋ยววันใดวันหนึ่งมีผู้ติดตามประมาณสัก 1,000 คน 2,000 คนหรือว่าเป็นหมื่นเนี่ยผมก็ค่อยมาเปิดตัวก็ได้แต่บางช่องผมเห็นนะครับมียอดการดูแต่ละคลิปเนี่ยโอ้หลายหมื่นแล้วเป็นแสนเนี่ยแต่เขาก็ปิดบังซ่อนเอาไว้ไม่ให้เรารู้นะฮะว่าช่องเขามีคนติดตามจำนวนเท่าไหร่นั่นก็ว่าอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของเจ้าของช่องแต่ละคนนั่นเองนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ผมสาธิตโดยโทรศัพท์มือถือนะครับระบบ Android ไม่แน่ใจนะฮะว่า iOS เนี่ยจะทำเหมือนกันหรือเปล่าแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าทำง่ายมากๆนะครับไปติดตามพร้อมกันเลย ครับ step แรกนะฮะก่อนอื่นเลยทุกคนจะต้องเข้าไปใน Play Store นะครับแล้วก็ไปโหลดเจ้าแอปนี้มาก็คือ Dolphin นะครับสัญลักษณ์รูปปลาโลมานะครับเป็นปลาโลมาตัวสีขาวแล้วก็พื้นหลังเป็นตัวสีเขียวนะครับโหลดมาแล้วก็ติดตั้งเอาไว้เลย หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับก็คลิกเข้าไป เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ จากนั้นก็จิ้มลงไปตรงโลโก้รูป YouTube นะครับ ปึ๊บเข้ามาแล้วนะครับมันจะโผล่มาตรงนี้อันนี้ก็คือช่องใหม่ของผมเองนะครับสัญลักษณ์รูปฟุตบอลนะฮะ แล้วเราก็จิ้มลงไปตรงโลโก้รูปของช่องเรานะฮะแล้วก็ จิ้มคำว่าช่องของคุณ ปั๊บ จากนั้นมันก็จะมีเมนูขึ้นข้างบนที่เป็นแถบพื้นหลังสีน้ำเงินตัวหนังสือสีขาวนะครับปรับแต่งช่องกับจัดการวิดีโอเนี่ย เราจิ้มไปที่ปรับแต่งช่อง จึ๊บ โอเคครับ รอสักครู่มาแล้ว ทีนี้ให้ทุกคนมองไปที่ ด้านล่างของหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราฝั่งซ้ายมือครับมันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับ จิ้มไปตรงรูปฟันเฟืองเลย ปุ๊บมันก็จะโผล่เมนูการตั้งค่า ให้ทุกคนเลือกไปที่คำว่าช่องนะครับ ปุ๊บมันจะมี ข้อมูลพื้นฐานการตั้งค่าขั้นสูง การมีสิทธิ์ในฟีเจอร์เราเลือกการตั้งค่าขั้นสูงครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ค่อยๆเลื่อนออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เมนูนี้ก็ฟีเจอร์นี้ก็น่าจะต้องติดตั้งไว้ก็คือ ไอ้วงกลม 3 อันเห็นไหมครับ ที่เขาบอกว่า ช่องนี้เป็นช่องที่สร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่า อันแรกนะครับ อันที่ 2 ก็คือไม่ อันที่ 3 ก็คือต้องการตรวจสอบให้เราเลือกตัวกลางนะครับ ให้เราเลือกว่าไม่นะฮะ สถานะว่าเป็นไม่ ช่องนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับโอเคเลื่อนมาก่อนนะฮะเลื่อนมา นี่ฮะตรงจำนวนผู้ติดตามเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอยู่แบบนี้มันเป็นสัญลักษณ์ลูกศรติ๊กถูกไว้เนี่ย อันนี้มันจะไปโชว์ฮะ ช่องเรามันจะโชว์ว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่คนอื่นก็จะรู้ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แค่เอาลูกศรออกก็คือติ๊กนะครับ ให้มันเป็น ช่องว่างขาวๆ หลังจากนั้นเราก็บันทึกนะครับ เนี่ยตรงด้านล่างนะฮะ ตรงด้านล่างขวามือนะครับ ของหน้าต่างนี้เนี่ย อันนี้คือกรณีที่จะซ่อนนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะแสดงให้คนรู้ว่าช่องผมมีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วเนี่ยก็ติ๊กนะครับเหมือนเดิม กรณีที่เราออกไปแล้วนะฮะ หมายถึงว่าถ้าอนาคตข้างหน้าเนี่ยอยากจะโชว์เนี่ย แต่กรณีของผมผมขอซ่อนไว้ก่อนครับ ผู้ติดตามน้อยนิดเหลือเกิน โอเคปุ๊บ เรียบร้อยครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็มา recheck ดูนะครับ เห็นไหมฮะว่ายอดจำนวนผู้ติดตามอันน้อยนิดของช่องของผมเนี่ยหายไปแล้วนะครับ ไม่ต้องโชว์แล้ว ดังนั้นก็ฝากหน่อยนะครับ ใครที่ชอบฟุตบอลนะครับ ก็มาคุยกันได้ใน YouTube ช่องนี้นะครับ คอลูกหนังฟุตบอล FC จะพยายามหาประเด็นเด็ดๆ ประเด็นที่น่าสนใจมาเล่ามาโม้กันนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ